เป็นดราม่าข้ามปีกับประเด็นของเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์ เดอะวอยซ์ ที่กำลังเป็นที่สนใจของโซเชียลในขณะนี้ ล่าสุดศิลปินวง เปเปอร์เพลน ฮายธันวา เปิดเผยถึงประเด็นที่ถูกเพจหนึ่งขุดเรื่องในอดีต ที่ชี้สาเหตุที่ต้องเลิกกับกิกกี้เพราะถูกเบียร์แย่งฮาย จริงๆ เรื่องราวมันสักประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว มันนานมากจนผมจำ detail ได้บางส่วนณวันนี้ผมกับแฟนเก่าคนนั้น ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ยังคุยในฐานะเพื่อน ตัวแฟนผมเองก็ยังติดต่องานกันอยู่ ก็คือจะทำงานร่วมกัน ติดต่องานหางานให้กัน พอเกิดข่าวขึ้นก็แอบคิดนิดนึงว่าทำไมเกิดข่าว เพราะว่าจริงๆแล้วเราคุยกันตลอด ข่าวที่เกิดขึ้นก็มีส่วนที่มันถูกแต่ว่ามันมีส่วนที่ไม่ถูกอยู่ แต่ว่าปกติผมไม่ใช่คนที่เล่นโซเชียล แล้วการที่ผมออกมาพูดอะไรหรือความสัมพันธ์มันไม่ใช่ตัวผม ผมรู้สึกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นผมมีการได้คุยกัน เหมือนเราทะเลาะกับเพื่อนหรือทะเลาะกับครอบครัว สิ่งที่เราทำก็คือเราคุยกัน เพราะเรารู้สึกว่าการออกมาพูดหรืออะไรแบบนี้ มันเหมือนเป็นการประกาศสงครามโซเชียลแล้วมันไม่จบ จะบอกว่าผมมีการคุยกันแล้วตั้งแต่ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว และจะบอกว่าข่าวบางส่วนมันไปเยอะ แต่ว่าผมแค่ไม่อยากออกมาแก้ต่างให้ พี่นึกออกใช่ไหมข่าวบันเทิงเวลาเราออกมาแก้ต่างมันคือการเปิดประเด็น ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยซีเรียสที่ผ่านมาแม้ว่าผมจะคบกับใคร เวลามีข่าวผมไม่เคยตอบโต้เลยผมปล่อยให้มันเป็นไป ผมรู้สึกว่าคนที่เสพข่าวจริงๆเขาจะไปติดตามดูว่าอะไรมันเกิดขึ้นตอนไหน ว่าง่ายๆคือผมไม่ได้ซีเรียส ผู้สื่อข่าวถามสงสัยไหมว่าเขาขุดมาทำไมมันเป็นเรื่องเก่า เหมือนเมื่อก่อนเลยผมคบอยู่กับอีกคนหนึ่งแล้วก็โดนบูลลี่เรื่องหน้าตา ก็เลิกเล่นโซเชียลไปเลยนะ ผมรู้สึกว่าทำไมมันเกิดขึ้น มาเม้นเขาไม่แม้แต่จะคิดหรือรอฟังความจากอีกฝ่ายเลย เขาเหมือนกับดูรายการมาเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วก็เลือกที่จะเข้ามาด่าเลย แต่ว่าผมเป็นสไตล์นี้จริงๆคือเลิกกับใครจะคนดังไม่ดังไม่เคยออกมาพูด เพราะว่าผมมีเป้าของผมคือใช้ชีวิต แล้วผมเชื่อว่าคนที่เสพข่าวจริงๆเขาจะไม่ตัดสินเร็ว เขาจะดูเรื่องราวผมว่าไทม์ไลน์ต่างๆมีอยู่ในโซเชียลอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามการที่เขาเข้าใจเราผิดจริงๆอยากอธิบายไหม แวบหนึ่งมีเท่าที่ผมวิเคราะห์นะ ผมคิดว่าคนที่เสพข่าวมีจะมีสักสองถึงสามประเภท หนึ่งคือเสพเพื่อรับข่าวจริงๆก็คือข่าวจริงข่าวไม่จริง กับสองคือคนที่ไม่สนใครชนะฉันอยู่ข้างนั้นและคนแบบนี้มีมากกว่า การที่ผมออกไปพูดมันจะเป็นการฟีดเพื่อให้คอนเทนต์มันคงอยู่ และให้คนสนุกไปเรื่อยๆการที่พูดความจริงไม่ค่อยมีประโยชน์ หรือการไปแก้ต่างในข้อไหนก็ตาม ความรักทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมีมุมหลากหลายที่แตกต่าง เราไม่ได้อยากจะออกมาพูดเพื่อให้สาวความยาวต่อความยืด มันเหมือนคนหนึ่งออกไปยืนหน้าบ้านทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้ แล้วลองนึกภาพอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ค่อยพูดอะไรเขาจะเดินออกไปหน้าบ้าน เพื่อจะไปตะโกนด่ากันให้ชาวบ้านมาตำหนิเราทำไมผมคิดแบบนั้นนะ กับแฟนเก่าผมยังคุยกันอยู่ ล่าสุดผมยังไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเบอร์ให้เขาอยู่เลยเมื่อไม่นานมานี้เลยนะ ผมก็เลยแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อยากจะไปเปิดศึกอะไรไหมผมก็ไม่ ผู้สื่อข่าวถามคุยกันไหมว่าทำไมคนขุดเพราะเรื่องก็หลายปีแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นข่าวมาจากผลพวงอีกคนหนึ่ง คือคนอคติกับน้องเขาแล้วการที่ผมจะออกไปแก้ต่างคือคนจะไม่ค่อยเชื่อ เพราะว่าน้องคนนั้นทำแบบนั้นก็ต้องทำแบบนี้แหละ แล้วการที่ผมออกไปตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว ที่สำคัญเรื่องมันผ่านมาแล้ว หกถึงเจ็ด ปีแล้วมันนานมาก แล้วผมได้คุยกันหมดแล้ว เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนประเภทที่โทรกันได้ปกติ ไอ จี ก็ยังฟอ แล้วผมจะมาสร้างความอีกเพื่ออะไรมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่ใช่เรื่องของผมกับน้องเขาแล้ว มันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วที่อยากจะรู้ความจริง และจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็เลยอยากเก็บไว้ให้เป็นเรื่องส่วนตัวบ้าง และก็อันไหนที่ผมแสดงออกไปไม่โอเค แต่ยังไม่ได้แสดงออกไปผมไม่ได้เล่นโซเชียล ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าเราเป็นดาราก็ต้องอยู่กับโซเชียล ผมบอกก่อนผมไม่เคยปฏิบัติว่าผมเป็นดาราและความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอย่าคิด ว่าการที่ผมเลิกกันกับใครเพราะคิดว่าคนนั้นคือดารา ผมปฏิบัติทุกคนเท่ากัน ผมพูดกับทุกคนเสมอ เวลามีคนพูดว่าอยากจีบคนนี้ก็จีบดิพี่เขาเป็นดารา ผมจะบอกว่าไม่เกี่ยวหรอกคนทุกคนเท่ากัน เพราะฉะนั้นที่ผมจะบอกคือทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ผมไม่เคยเลือกใครเพราะใครดังกว่า ผมบอกตรงๆนะเขาก็น่าจะรู้ว่าความรักของผมตั้งใจมาก ถ้านึกย้อนกลับไปผมตั้งใจมากๆ จำได้ว่าเราทำเต็มที่กันแล้วทั้งคู่ วันหนึ่งที่ต้องเลิกกันไม่มีเหตุผลใดนอกจากตัวเรา ผู้สื่อข่าวถามแสดงว่ามีภูมิคุ้มกันกับโซเชียลแล้ว ผมเลือกที่จะไม่สนใจมากกว่า ผมเปลี่ยนใครไม่ได้จริงๆ แล้วยิ่งคนจำนวนเยอะผมเปลี่ยนไม่ได้เลยครับ ผู้สื่อข่าวถาม ไม่เข้าอ่านเลยเหรอ เข้าไปดูบ้างว่าคนตีความยังไงนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไร แค่เขาไม่มาวุ่นวายกับครอบครัวผมก็โอเคแล้ว ขอแค่ยังอยู่ในพื้นที่การแสดงความคิดเห็น และผมคิดว่าสิ่งนี้ควรเป็นมาตรฐานในเรื่องของความเป็นส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเอาแค่ศิลปินแล้วกันผมอยู่ในหมวดศิลปิน ผมว่าศิลปินไม่จำเป็นต้องตีแผ่เรื่องราวส่วนตัวขนาดนั้น ควรแก้ปัญหาให้ตรงเหตุถ้าเราทะเลาะกับใครมีเรื่องกับใครเราควรแก้กับเขา ไม่ใช่แค่มาขอโทษหน้ากล้องควรขอโทษต่อหน้าเขา และผมทำสิ่งนั้นแล้วปรับความเข้าใจได้คุยกันแล้วมันจบแล้ว ให้สังเกตผมไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องใครเลย แม้ผมจะโดนมาขนาดไหนก็ตาม